สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ป่าโบราณทอดตัวยาว ราวไม่มีที่สิ้นสุด เฟิร์นยักษ์กระเพื่อมไหวจากลมเช้า แสงแดดอ่อนส่องลอดเรือนยอดหนาทึบ โลกในยุคจูราสสิกตอนปลายคืออาณาจักรของสัตว์กินพืชตัวมหึมา แต่ในเงารกชัฏที่คนส่วนใหญ่มองข้าม มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหว เบา รวดเร็ว และอันตรายอย่างประหลาด สิ่งนั้นคือ Ornitholestes นักล่าขนาดเล็กที่แทบไม่มีใครได้ยินเสียงฝีเท้า มันไม่ดังกึกก้อง ไม่ใช่สัตว์นักล่าที่บดขยี้โลกเบื้องล่าง แต่มันคือเงาที่ล่องผ่านลำแสง ด้วยสัญชาตญาณนักล่าอันเฉียบคม Ornitholestes มีขนาดราวสองเมตร เทียบได้กับเด็กประถมคนหนึ่ง หากมองผิวเผิน มันอาจดูไม่ต่างจากสัตว์กินเนื้อทั่วๆไปในยุคนั้น แต่เมื่อมองลึกลงไปในกายวิภาค ความแตกต่างก็เริ่มชัดเจน ขากรรไกรที่โค้งงอเล็กน้อย ฟันซี่แหลมที่จัดวางอย่างแน่นหนา หัวขนาดพอดีกับลำตัวที่ปราดเปรียว ขาเรียวยาว และแขนที่มีกรงเล็บแหลมพร้อมใช้จับเหยื่อเล็ก ทุกอย่างบ่งบอกว่า สัตว์ชนิดนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อล่าเหยื่อใหญ่โต แต่มันถูกออกแบบมาให้เลือกเหยื่ออย่างเฉียบขาด ที่น่าสนใจกว่านั้นคือบรรยากาศของช่วงเวลานั้น ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านปีก่อน ณ ดินแดนที่ปัจจุบันคืออเมริกาเหนือ โลกยังไม่ถูกแบ่งแยกด้วยทวีปแบบที่เรารู้จักในวันนี้ พืชพันธุ์เริ่มหลากหลายขึ้น อากาศอบอุ่นแต่ไม่ถึงกับร้อนระอุ สัตว์กินพืชขนาดยักษ์อย่างอะพาโทซอรัส ดิโพลโดคัส และคามาราซอรัสครองหุบเขา ทว่าในเงามืดของพวกมันกลับมีสัตว์นักล่าขนาดเล็กอย่าง Ornitholestes ซุ่มรอคอยโอกาส ไม่ใช่เพื่อล่าไดโนเสาร์ยักษ์ แต่เพื่อชิงจังหวะกับสิ่งที่ตกหล่น ลูกไดโนเสาร์ตัวเล็ก สัตว์เลื้อยคลานขนาดจิ๋ว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมยุคแรกเริ่ม หรือแม้กระทั่งไข่ที่หลงจากรัง Ornitholestes ไม่ดัง ไม่เด่น ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ของยุคจูราสสิก แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่แม้แต่ไทแรนโนซอรัสก็ยังไม่มี การปรับตัวที่เงียบงันและแม่นยำ แม้จะไม่ใช่ชื่อที่ดังกระหึ่มในหมู่ไดโนเสาร์ แต่ Ornitholestes กลับเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่นักบรรพชีวินวิทยาพูดถึงมากที่สุดตัวหนึ่ง ในหมู่นักล่าขนาดเล็ก เพราะมันคือตัวแทนของวิวัฒนาการในระดับที่ซับซ้อน ซับซ้อนเกินกว่าจะประเมินแค่จากความสูงหรือน้ำหนัก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ซากฟอสซิลของ Ornitholestes ถูกค้นพบครั้งแรกโดยทีมสำรวจของเฮนรี่ แฟร์ฟิลด์ ออสบอร์น และบาร์นัม บราวน์ ในรัฐไวโอมิง สหรัฐอเมริกา ซากที่พบนั้นไม่สมบูรณ์ แต่เพียงพอที่จะจุดประกายจินตนาการ และการถกเถียงไม่รู้จบในวงการวิทยาศาสตร์ กระดูกส่วนกะโหลก ฟันบางซี่ และโครงสร้างแขนที่ยืดยาว มันคือภาพเงาแรกของสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในเงาแห่งยุคจูราสสิก ออสบอร์นตั้งชื่อให้มันว่า Ornitholestes แปลว่า ขโมยนก ซึ่งในยุคที่ยังเข้าใจไดโนเสาร์ไม่ลึกซึ้ง คำนี้ดูคลุมเครือ แต่กลับชี้ให้เห็นถึงความฉับไว และนิสัยการล่าเหยื่อขนาดเล็ก ซึ่งต่อมาแม้จะพบว่าไม่ได้ล่านกจริง เพราะนกสมัยนั้นเพิ่งวิวัฒนาการขึ้นมาในยุคเดียวกัน แต่ชื่อก็ติดตัวมันมาจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในลักษณะที่นักวิจัยสนใจคือหัวของมัน ซึ่งมีความยาวและโค้งมนผิดจากเทอโรพอดทั่วไป หัวของ Ornitholestes ไม่ได้สร้างมาเพื่อเจาะทะลุกระดูก หรือกัดด้วยแรงอันมหาศาลแบบอโลซอรัส หรือ ที เร็กซ์ หากแต่ถูกออกแบบให้จับและกัดซ้ำกับเหยื่อที่เคลื่อนไหวเร็ว และไม่ได้ป้องกันตัวแน่นหนา ส่วนฟันซี่เล็กเรียงเป็นระเบียบ ปลายฟันแหลมแต่ไม่ใหญ่ ฟันลักษณะนี้คล้ายกับของสัตว์ที่เน้นความแม่นยำมากกว่าพลังการบดขยี้ และนั่นยิ่งชัดเจนเมื่อมองไปที่คอของมัน คอยาวและยืดหยุ่นสูง ช่วยให้สามารถพุ่งหัวเข้าไปใส่เหยื่อเล็กได้ในเสี้ยววินาที แต่สิ่งที่ทำให้ Ornitholestes ยังคงน่าสนใจแม้ผ่านไปกว่าร้อยปีหลังการค้นพบ กลับไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ มันมีขนนกหรือไม่ นักศาสตราจารย์บางกลุ่มเชื่อว่า Ornitholestes อาจมีขนบางๆปกคลุมทั่วร่าง เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมยุคอย่างคอมซบสนาทัส หรือจูราเวนาเตอร์ ซึ่งแสดงหลักฐานของขนแบบเส้นใหญ่ หรือ protofeather ถึงแม้ฟอสซิลของ Ornitholestes ที่พบจะไม่แสดงร่องรอยขนก็ตาม แต่สิ่งนี้ก็ไม่ใช่ข้อสรุปแน่ชัด เพราะหลายครั้งขนเป็นสิ่งแรกที่สลายไปในกระบวนการกลายเป็นหิน หาก Ornitholestes มีขนจริง นั่นอาจหมายถึงมันคือหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของสายวิวัฒนาการ ระหว่างเทอโรพอดกับนกยุคใหม่ และนั่นจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของนักล่าตัวนี้ไปตลอดกาล หากมองจากภาพรวมของยุคจูราสสิกตอนปลาย Ornitholestes คงไม่ต่างอะไรกับตัวละครประกอบในละครเวทีขนาดใหญ่ โลกในเวลานั้นเต็มไปด้วยไดโนเสาร์กินพืชมหึมาอย่างอะปาโทซอรัส บราคิโอซอรัส และดิโพลโดคัส สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่สูงเท่าตึกหลายชั้น และยาวเกือบเท่าสนามฟุตบอล พวกมันเดินเนิบช้าผ่านทุ่งหญ้าและป่าโปร่ง แทะใบไม้จากยอดเฟิร์นโบราณ โดยไม่สนใจสิ่งใดในเงา แต่สำหรับ Ornitholestes นี่ไม่ใช่แค่ฉากหลัง มันคือสนามล่าที่อันตรายและเปี่ยมไปด้วยโอกาส ในฐานะนักล่าขนาดเล็ก Ornitholestes รู้ดีว่าไม่อาจปะทะซึ่งหน้าได้กับสัตว์ที่หนักหลายสิบตัน แต่มันมีบางอย่างที่ยักษ์เหล่านั้นไม่มี ความเร็ว ความเงียบ และสายตาเฉียบคม มันสามารถซ่อนตัวในพุ่มไม้ เคลื่อนที่แนบพื้นอย่างแนบเนียน แล้วพุ่งเข้าโจมตีไข่ไดโนเสาร์ในรังที่ไร้การป้องกัน หรือเหยื่อเล็กๆ ที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม คือจุดแข็งสูงสุดของ Ornitholestes งานสำรวจฟอสซิลแสดงให้เห็นถึงกระดูกนิ้วที่โค้งงออย่างเหมาะเจาะ พร้อมกรงเล็บแหลมกริบที่ช่วยในการจับเหยื่อเล็กๆ เช่นสัตว์เลื้อยคลานขนาดจิ๋ว หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคเริ่มต้นที่เพิ่งปรากฏขึ้น มันน่าจะเป็นนักปีนป่ายที่ดีเช่นกัน ความเป็นไปได้นี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของแขนที่ยาวและแข็งแรง ซึ่งอาจใช้เกาะตามกิ่งไม้หรือแม้แต่ไต่ขึ้นแนวหินเพื่อหลบภัย หรือแอบซุ่มล่า งานศึกษาล่าสุดยังตั้งข้อสันนิษฐานว่า Ornitholestes มีประสาทการมองเห็นและการได้ยินที่พัฒนาแล้ว สมองส่วนที่ควบคุมประสาทสัมผัสในฟอสซิลของเทโรพอดบางชนิดที่ใกล้เคียงกัน บ่งชี้ว่าแม้จะเป็นสัตว์เล็ก แต่ความสามารถในการสังเกตและตัดสินใจของมันนั้นเฉียบไวและแม่นยำ มีความเป็นไปได้ว่า Ornitholestes เป็นนักล่าทั้งกลางวันและกลางคืน ขึ้นอยู่กับพื้นที่และฤดูกาล สายตาของมันอาจปรับเข้ากับแสงที่เปลี่ยนไปได้ดี ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสัตว์ที่ต้องอาศัยเวลาและโอกาสเป็นอาวุธหลัก ในโลกที่ไดโนเสาร์ขนาดมหึมาคือราชาแห่งทุ่งหญ้า Ornitholestes กลับเป็นราชาในเงามืด
แม้ Ornitholestes จะถูกค้นพบมากกว่าร้อยปีแล้ว แต่ความรู้เกี่ยวกับมันยังคงถูกจำกัดด้วยข้อเท็จจริงหนึ่ง จนถึงปัจจุบันมีเพียงซากฟอสซิลชิ้นเดียวเท่านั้นที่ได้รับการยืนยันว่ามาจาก Ornitholestes โดยตรง ฟอสซิลนั้นอยู่ที่สถาบัน American Museum of Natural History ในนิวยอร์ก และยังคงถูกศึกษาอยู่จนทุกวันนี้ ฟอสซิลชิ้นดังกล่าว แม้จะไม่สมบูรณ์ทั้งหมด แต่ก็ประกอบด้วยชิ้นส่วนสำคัญอย่างกะโหลกบางส่วน กระดูกสันหลัง คอ แขน และหาง ซึ่งเพียงพอสำหรับนักบรรพชีวิตวิทยา ในการประมาณโครงสร้างร่างกาย พฤติกรรม และนิสัยของมัน แต่ด้วยหลักฐานเพียงเท่านี้ มันก็ก่อให้เกิดข้อถกเถียงมหาศาลที่ยังไม่จบสิ้น หนึ่งในประเด็นที่เคยสร้างความเข้าใจผิดมากที่สุดคือ โหนจมูก หรือกระดูกสั่นขึ้นมาตรงกะโหลกด้านหน้าของ Ornitholestes ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ออสบอร์นวาดภาพประกอบฟอสซิล พร้อมเพิ่มโหนจมูกให้กับ Ornitholestes โดยอ้างว่ามีชิ้นกระดูกที่บ่งบอกโครงสร้างเช่นนั้น ผลลัพธ์คือภาพลักษณ์ของ Ornitholestes ในหนังสือและสารคดีช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ แทบทุกฉบับ กลายเป็นนักล่าหน้าแปลกที่มีโหน เหมือนมีเขาบนจมูก ทั้งที่ภายหลังนักวิจัยพบว่า มันเป็นเพียงความผิดพลาดในการตีความชิ้นส่วนกระดูกที่บิดเบี้ยว จากการทับถมในดินนานหลายล้านปี นอกจากเรื่องโหนแล้ว ยังมีคำถามใหญ่อีกข้อหนึ่งคือ จริงหรือไม่ที่ Ornitholestes มีขน คำถามนี้สร้างการถกเถียงอย่างหนักในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา เพราะแม้จะยังไม่มีหลักฐานโดยตรงในฟอสซิลที่พบ แต่มีไดโนเสาร์ใกล้เคียงจำนวนมากในกลุ่มโคลโรซอเรียนที่มีขน รวมถึงบางชนิดที่วิวัฒนาการไปเป็นนกจริง ๆ ด้วยเหตุนี้ Ornitholestes จึงกลายเป็นเป้าหมายของงานวิจัยเชิงเปรียบเทียบ คือการใช้ข้อมูลจากไดโนเสาร์ที่ใกล้เคียงทางวิวัฒนาการ เช่น Compsognathus Sinosauropteryx หรือแม้แต่ Velociraptor มาสร้างแบบจำลองดิจิทัล และสันนิษฐานโครงสร้างร่างกายแบบมีขนของ Ornitholestes ซึ่งเป็นไปได้สูงมากว่า ในชีวิตจริง มันไม่ได้มีผิวเกล็ดหางเหมือนที่เคยเชื่อกัน และนี่แหละ คือความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ดึกดำบรรพ์แม้จะมีเพียงกระดูกไม่กี่ชิ้น แต่มันกลับปลุกจินตนาการ งานวิจัย และความเข้าใจใหม่ๆ ให้ขยายออกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้น หากพูดถึงนักล่าในหมู่ไดโนเสาร์ ภาพจำของคนทั่วไป มักไปอยู่กับสายพันธุ์ที่ใหญ่โต น่ากลัว และเปี่ยมอาวุธร้าย เช่น ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ หรืออัลโลซอรัส พวกที่มีเขี้ยว ฟัน และกรงเล็บเหมือนหลุดออกมาจากฝันร้าย แต่สำหรับ Ornitholestes มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง Ornitholestes ไม่ใช่เครื่องจักรสังหาร มันคือผลผลิตของวิวัฒนาการที่เน้นความแม่นยำมากกว่าพลัง brute force จากขนาดร่างกายราว สอง เมตร และน้ำหนักไม่เกิน สิบห้า กิโลกรัม มันจัดอยู่ในกลุ่มนักล่าขนาดเล็กถึงกลาง และเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะล้มเหยื่อขนาดใหญ่ได้ด้วยพละกำลังตรงๆ ดังนั้นมันจึงใช้วิธีที่เฉียบคมกว่า คือ ซุ่ม โจมตี เจาะจุดอ่อน แล้วถอยก่อนที่จะเกิดอันตรายกับตัวเอง
หลักฐานจากฟอสซิลแสดงให้เห็นว่ามันมีกรรไกรที่เรียวยาว พร้อมฟันแหลมเรียงแน่น ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการแทงทะลุผิวหนังบางๆ มากกว่าการบดกระดูก อาวุธของมันจึงไม่ใช่ความแข็งแรง แต่คือความแม่นกับจังหวะ เหยื่อของมันอาจเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆ ไข่ในรังที่ไม่มีพ่อแม่เฝ้า หรือแม้แต่ลูกของไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ในช่วงที่แยกจากกลุ่ม และนั่นคือช่วงเวลาทองที่ Ornitholestes จะเข้ามาเก็บแต้มอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าจับตาคือ ความสัมพันธ์ของมันกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ในระบบนิเวศที่ไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์ครอบงำ Ornitholestes อาจเป็นกลไกสำคัญในการควบคุมสมดุล โดยการล่าไข่หรือลูกของสัตว์เหล่านั้นบางส่วน ทำให้ประชากรของสิ่งมีชีวิตยักษ์ไม่ล้นเกินจนพังทลายลงไปเอง มีงานวิจัยบางฉบับ เสนอแนวคิดว่า Ornitholestes อาจเคลื่อนไหวในกลุ่มเล็กๆ คล้ายหมาป่า หรืออาจล่าร่วมกับสมาชิกในสายพันธุ์เดียวกันเป็นบางช่วงเวลา โดยเฉพาะในช่วงที่เหยื่อขนาดเล็กมีจำนวนมาก เช่น ฤดูวางไข่ของสัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์ปีกยุคแรก หากเป็นจริงอย่างนั้น นั่นหมายความว่า แม้จะตัวเล็ก แต่ Ornitholestes ก็ไม่ใช่แค่นักล่าเดี่ยว มันอาจเป็นจิ๊กซอว์ของเครือข่ายนักล่าที่ซับซ้อนยิ่งกว่าที่เคยคิดไว้
หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Ornitholestes โดดเด่นกว่าไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กตัวอื่น ๆ ไม่ใช่เพียงความคล่องตัวหรือความฉลาดเท่านั้น แต่มันคือบทบาทที่แฝงอยู่ในสายธารของวิวัฒนาการ Ornitholestes ถูกจัดอยู่ในกลุ่มโคลิรูโซเรีย กลุ่มเดียวกับไดโนเสาร์ชื่อดังอย่างเวโรซิแรปเตอร์ ไทแรนโนซอรัส และไกลไปจนถึงบรรพบุรุษของนกยุคใหม่หรือเอวีส การที่ Ornitholestes ปรากฏตัวในยุคจูราสสิกตอนปลาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นกดึกดำบรรพ์เริ่มถือกำเนิดขึ้นนั้น ทำให้มันกลายเป็นตัวเชื่อมสำคัญในภาพวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามันมีขนหรือบินได้ แต่รูปร่าง น้ำหนัก สมอง และโครงกะโหลก ล้วนแสดงให้เห็นว่า นี่คือสัตว์ที่อยู่ห่างจากนกเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น ความเบาของกระดูก การจัดวางของตาและรูจมูก การเคลื่อนไหวที่ต้องอาศัยการประสานงานระดับสูง ทั้งหมดนี้คือคุณลักษณะของสายพันธุ์ที่วิวัฒน์ไปในทิศทาง สมองนำร่างกาย หลายทฤษฎีเสนอว่า Ornitholestes อาจมีขนนุ่มๆปกคลุมบางส่วนของร่างกาย แม้จะไม่สามารถใช้บินได้เหมือนนก แต่ขนเหล่านี้อาจช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ หรือเป็นเครื่องมือในการสื่อสารระหว่างกัน เช่นการแสดงตัวตนในฤดูผสมพันธุ์
และในประเด็นนี้มันก็ได้กลายเป็นส่วนสำคัญในการอธิบายว่า วิวัฒนาการของขนไม่ได้เริ่มต้นจากความพยายามจะบิน แต่เกิดจากปัจจัยอื่น ๆ ก่อน เช่นการรักษาความร้อน และ Ornitholestes ก็คือตัวอย่างที่ดีของการเปลี่ยนผ่านทางกายภาพในเส้นทางนั้น หากเรามอง Ornitholestes ด้วยสายตานักวิวัฒนาการ มันคือเส้นสายที่เชื่อมระหว่างยุคของไดโนเสาร์ดุร้าย สู่ยุคที่นกเริ่มโบยบินกลางฟ้า มันคือหลักฐานมีชีวิตในอดีตที่บ่งบอกว่า การอยู่รอดไม่ได้จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่อาจหมายถึงการปรับตัวอย่างแยบยล
แม้จะดูเหมือนเป็นนักล่าที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ แต่ความจริงแล้ว Ornitholestes ก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารแต่อย่างใด ในโลกของยุคจูราสสิกตอนปลาย สัตว์กินเนื้อขนาดเล็กอย่างมัน ต้องอยู่ท่ามกลางเงาของนักล่าใหญ่ยักษ์ และสัตว์กินพืชที่มีขนาดมหึมา ซึ่งครอบครองระบบนิเวศไว้แทบทั้งหมด ศัตรูโดยธรรมชาติของ Ornitholestes อาจรวมถึงอโลซอรัส เซราโทซอรัส และไดโนเสาร์นักล่าขนาดใหญ่ประเภทอื่น ๆ ที่มีจำนวนมากในแถบตะวันตกของอเมริกาเหนือ บางตัวอาจไม่เห็นมันเป็นเหยื่อหลัก แต่ก็สามารถจัดการได้ง่าย หากมันเข้าใกล้เกินไป แม้กระทั่งจระเข้โบราณ หรือสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืด ก็อาจกลายเป็นผู้ล่าของมันได้ เมื่อเผชิญหน้ากันใกล้ๆ อีกหนึ่งความเสี่ยงที่ Ornitholestes ต้องเผชิญ คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ช่วงปลายยุคจูราสสิก โลกเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ การแยกตัวของทวีป และการเปลี่ยนแปลงในวงจรอาหารที่ไม่เสถียร สิ่งเหล่านี้ล้วนกระทบต่อสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กก่อนเสมอ ด้วยเหตุที่ประชากรของ Ornitholestes อาจไม่มากเท่าสปีชีส์อื่น การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้มันค่อยๆ ลดจำนวนลง น่าเสียดายที่เราไม่เคยพบซากฟอสซิลของ Ornitholestes มากกว่าหนึ่งตัวในจุดอื่นๆ ทั่วโลก นั่นอาจสะท้อนถึงความจริงที่มันไม่ใช่สัตว์ที่มีการกระจายพันธุ์กว้างขวางอย่างที่เคยเข้าใจ ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มโอกาสในการสูญพันธุ์เมื่อเผชิญกับแรงกดดันด้านสิ่งแวดล้อม และถึงแม้มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาด เคลื่อนไหวว่องไว และเหมาะกับการล่าเหยื่อขนาดเล็ก แต่นั่นก็ไม่ได้การันตีว่าโลกจะมีที่ว่างให้มันตลอดไป สุดท้ายแล้ว Ornitholestes ก็หายไปจากบันทึกของโลก โดยไม่ทิ้งร่องรอยมากนัก ไม่มีหลักฐานของการวิวัฒน์เป็นสายพันธุ์ใหม่ ไม่มีซากฟอสซิลลูกหลานที่เจอในชั้นหินยุคคริเทเชียส มันเพียงค่อยๆหายไป อย่างเงียบงัน ราวกับนักล่าที่ไม่เคยส่งเสียงตั้งแต่แรก
หากกล่าวถึง Ornitholestes ในแวดวงไดโนเสาร์ยุคจูราสสิก มันอาจไม่ใช่ชื่อแรกที่ถูกพูดถึง และในหมู่สัตว์โลกล้านปีที่สร้างแรงสะเทือนให้แก่มนุษยชาติ มันก็อาจดูเป็นเพียงนักล่าระดับกลางที่ไม่มีอะไรสะดุดตา ไม่มีฟันยักษ์ ไม่มีกรงเล็บเสี้ยววงเดือน ไม่มีหางตีหักกระดูก หรือกะโหลกที่โด่งดังแบบไทแรนโนซอริเด แต่สิ่งที่ทำให้ Ornitholestes กลายเป็นไดโนเสาร์ที่ยังถูกพูดถึงในวงการวิชาการทุกยุคสมัย คือความลึกลับ ความเป็นไปได้ และช่องว่างของประวัติศาสตร์ที่มันเปิดเอาไว้ให้คนรุ่นหลังจินตนาการ แม้ซากฟอสซิลของมันจะมีเพียงตัวอย่างเดียว และถูกค้นพบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยนักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังอย่างเฮนรี่ แฟร์ฟิลด์ ออสบอร์น แต่ Ornitholestes กลับกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความพยายามในการเชื่อมต่ออดีตกับปัจจุบัน มันเคยถูกตีความเป็นบรรพบุรุษของนก เคยถูกวาดภาพให้มีขนนุ่มปกคลุม เคยถูกเข้าใจผิดว่ามีเขาบนจมูก และแม้ข้อสรุปเหล่านั้นบางส่วนจะถูกล้มล้างไปตามกาลเวลา แต่นี่แหละคือบทบาทสำคัญของ Ornitholestes ผู้กระตุ้นให้เกิดคำถามใหม่ในทุกครั้งที่มนุษย์ค้นหาอดีต ในเชิงโครงสร้าง Ornitholestes อาจเป็นแค่ไดโนเสาร์นักล่าขนาดเล็ก แต่ในเชิงความหมาย มันคือไดโนเสาร์ที่ทำให้เราเห็นว่าวิวัฒนาการนั้นไม่เคยตรงไปตรงมา มันเต็มไปด้วยรอยเบลอ ช่องว่าง เส้นทางแยก และบันทึกที่หล่นหาย หากเราจินตนาการถึงมันในยุคของมัน การไล่ล่าเงียบๆใต้ร่มใบเฟิร์น มันอาจไม่ต้องการสร้างชื่อ หรือจารึกไว้บนหินของโลก มันเพียงต้องการอยู่รอดและส่งต่อร่องรอยให้โลกได้คิดต่อ นั่นคือพลังของ Ornitholestes ไดโนเสาร์ที่มีชื่อแปลว่าขโมยนก ทั้งๆที่มันอาจไม่เคยจับนกได้ด้วยซ้ำ
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ